สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะมาดามกรีนนะคะหรือเพจที่สวยราคาถูกใบแม่นกนะคะ วันนี้นกพาลูกค้ามาชมที่สวยๆนะคะ ที่ดินทำเลทองที่ดินตรงนี้สามารถทำธุรกิจค้าขายหรืออะไรก็ได้ เนื่องจากที่ดินนี่ติดถนนนะคะ ลูกค้า ติดถนนลาดยางสองทางเลยด้าน ฝั่งนู้นเห็นไหมคะ จะเป็นชุมชนเป็นเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านตลอดทางเลยนะคะ ส่วนด้านฝั่งนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นโรงเรียนเป็นวัดนะคะ แล้วก็เป็นชุมชนร้านค้าตามข้างทาง ที่ตรงนี้เหมาะกับนักธุรกิจหรือนักลงทุนที่อยากจะสรรหาที่ดิน เพื่อทำการค้าขาย หรือ จะทำ บ้านพัก ต่างจังหวัด หรือว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารได้หมดนะคะ ตรงนี้เหมาะจริงๆนะคะ ห่างจากถนนสี่เลนเข้ามาเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จากสี่เลนมาตรงนี้ 2 เลนนะคะ ลูกค้า ตรงนี้อยู่พิกัดนะคะ อาสานะคะ บ้านนา อาสาองครักษ์นะคะ นครนายกนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเดินทางเพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้นเองค่ะ จากกรุงเทพถึงตรงนี้ประมาณแค่ 70 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าคะที่ดินตรงนี้แบ่งเป็นล็อกละ200ตารางวานะคะ เป็นแปลงเล็กนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นทะเลสาบเป็นน้ำนะคะ ที่ของเราจะอยู่ในน้ำด้วยนะคะ สามารถสร้างบ้านหรือว่าที่พักหรือว่าทำศาลาริมน้ำแล้วทำร้านอาหารด้วยสวยมากเลยค่ะ ลูกค้า ขายเพียงแค่1.6 ล้านเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า200 ตารางวาทำธุรกิจได้ เสียเงินแค่1.6 ล้านแต่คุณจะได้เงินที่กลับคืนมา ปีหนึ่งหลายๆล้านเลยค่ะ ตรงนี้รับรองค่ะไม่เสียใจเลยนะคะ และน้ำไม่ท่วมนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่ค่ะลูกค้า อันนี้จะเป็นด้านหน้าแปลงนะคะ ลูกค้า เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ลูกค้าตลอดสายเลยนะคะ มีโรงเรียนมีวัดใกล้ๆนะคะ นกจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ลูกค้าขนาดพื้นที่แต่ละแปลงแบ่งไว้เป็นล็อกๆตรงนี้มีแค่6แปลงเท่านั้นนะคะ แปลงละ200ตารางวานะคะ นี่คือทางเข้านะคะ นี่ค่ะทางเข้านะคะน้ำไฟ3เฟสเลยค่ะลูกค้า นี่นะคะพิกัดตรงนี้เลยนะคะลูกค้า ค่ะเข้ามาดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะที่ดินนะคะด้านหน้าเราปลูกต้นไม้สวยงามไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะมีรั้วคาวบอยให้นะคะจากตรงนี้ไปถึงหลักฝั่งนู้นนะคะแล้วไปข้างหลังนะคะส่วนข้างหลังก็จะเป็นน้ำนะคะ สามารถทำ เป็นสวนน้ำอะไรได้สวยงามมากค่ะบรรยากาศสวยมากค่ะ ส่วนข้างหลังนู้นก็จะเป็น ที่ที่เป็นคล้ายๆเกาะ เกาะหนึ่งเกาะส่วนตัวเลยค่ะลูกค้า บรรยากาศสวยงามค่ะ200ตารางวาขายเพียงแค่1,600,000รวมโอนรวมภาษีเรียบร้อยนะคะลูกค้าที่ติดถนนทำธุรกิจได้นะคะขายได้เปิดร้านอาหารได้ติดโรงเรียนติดวัดนะคะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ของจังหวัด นครนายก องครักษ์อาสานะคะที่ตรงนี้นะคะ 0827795923 นะคะติดต่อด่วนๆมีแค่6แปลงเท่านั้นที่สวยราคาถูกทำเลทองนะคะหายากมากๆเลยค่ะ จากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาตรงนี้นะคะลูกค้าเพียงแค่5 กิโลนะคะถึงที่ดินเราเลยถนนลาดยางมาตลอดทางนะคะจากรังสิตนครนายก เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่จะมาวัดโพแทนได้นะคะเพียงแค่4 กิโลเมตรจาก ตรง4เลนเลี้ยวเข้ามาทางที่ ถนนเส้นนี้นะคะที่จะไปบ้านนาได้นะคะบ้านนาทองหลางบ้านสร้างนะคะตรงนี้นะคะเพียงบ้านทรายค่ะเพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ น้ำไฟพร้อมเลยค่ะ3 เฟสติดถนนนะคะติดชุมชนติดวัดติดโรงเรียน ค้าขายได้สบายๆเลยค่ะคนที่ อยากจะได้ที่ดินนะคะราคาถูกๆนะคะ มีเงินแค่ล้านกว่าบาทสามารถทำธุรกิจได้เลยนะคะที่ดินตรงนี้นะคะลูกค้า ถนนกว้าง 8 เมตรเลยนะลูกค้าถนนทางเข้านะคะ และข้างในก็จะเป็นเกาะเลยนะคะเป็นเกาะสวยค่ะเป็นเกาะแล้วก็มีแม่น้ำล้อมรอบเกาะนะคะลูกค้า 0827795923 ค่ะ200 ตารางวา มี 6 แปลงเท่านั้นนะคะ 1,600,000 บาทโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ สำหรับวันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ